กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูขอต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงให้กับชาวธนูกันนะคะ ว่าในช่วงปักหลังนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู สนับสนุนผลักดันคุณอยู่หรือไม่นะคะ การอ่านดวงแบบนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ขอให้ชาวราศีธนูที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับห้างร้านบริษัท งานเลี้ยงสังสรรค์ งานปาร์ตี้เฉลิมฉลองใดๆนะคะ งาน engagement บริษัทนะนะคะ คนที่จะต้องการให้หมอดาวไปออกงานอีเวนต์ดูนะคะ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้เช่นเดียวกันเลยนะคะ ก็ต้องจองคิวกันก่อนล่วงหน้านะคะ ช่วงสิ้นปีนะมีงานเข้ามาเยอะต้องมาสอบถามคิวกันก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ Universe ไพ่ยิปซี บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศ บารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่า คอลแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นภาวะปัจจัย ข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาให้กับชาวราศีธนูในช่วงปักหลังนี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบ มีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวราศีธนูด้วยเถอะค่ะ สาธุ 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 เราจะมาใช้ไพ่ Universe กันนะคะในวันนี้ วางในรูปแบบทักษะนะคะ ตัวตนของคุณบริวาร อายุเดชศรีมูละนะคะ อุตสาหะ มนตรีกาลกินีนะ เป็นอย่างไรคะชาวราศีธนูในช่วงปักหลังนี้ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรคะ ชาวราศีธนูตัวตนของคุณได้ไพ่อะไร โอ้ ชาวราศีธนูคุณอาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะ ในช่วงผ่านๆมาจะมีมรสุม อะไรเข้ามามากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะเจออะไรแบบหนักหน่วงมา มากมายหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ มรสุมชีวิตเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ผ่านอุปสรรคนานับประการนะคะ หรือชาวราศีธนูหลายๆคนนะคะ อาจจะต้องแบบ ซัดเซพเนจรไปต่างต่างต่างถิ่นไกลบ้านน่ะ นะคะ ไปอยู่ไม่ได้อยู่ที่บ้าน ไม่ได้อยู่ที่ถิ่นกำเนิดนะคะ จะต้องไปเติบโต จะต้องไปได้ดิบได้ดีที่อื่นนั่นเอง ระหกระเหินเร่ร่อนนะคะ ไปต่างบ้านต่างเมืองก็ได้นะ ชาวราศีธนูคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ นี่คือไพ่ตัวตนของคุณ กว่าคุณจะได้ในสิ่งใดมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเจออุปสรรคนะคะ ค่อนข้างที่จะเจอมรสุมชีวิตอะไรเยอะแยะมากมาย นะ ตัวตนคุณนะคะ เรามาดูค่ะ ในตำแหน่งบริวารนะคะ บริวาร วงศาคณาญาตินะคะ ลูกเต้าสามีภรรยาเพื่อนฝูง ลูกน้องลูกจ้าง คนในปกครองคุณได้ไพ่อะไร โอ้ ชาวราศีธนูนะคะ คุณเป็นคนที่แบบได้รับการยกย่องนะ นะคะ ได้รับการยกย่องจากใครหลายๆคนด้วยนะคะ ว่าเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ควรค่าต่อการนับถือ นะ ลูกน้องก็นับถือคุณ นะคะ ลูกน้องก็เกรงใจคุณ ลูกน้องก็รักคุณนะคะ ลูกน้องเอาใจใส่ เอาใจใส่คุณอย่างจริงใจนะ ชาวราศีธนูเนี่ยนะคะ ในทางกลับกันคุณก็เป็นคนที่ มีความกตัญญูรู้คุณนะคะ ต่อบิดามารดานะคะ เป็นคนที่เคยไม่เคยทอดทิ้งพ่อแม่ เป็นคนที่ มี ความใจบุญใจกุศล นะคะ เป็นผู้ให้นะ ไม่ว่าจะเป็นให้ลูกน้อง ให้ครอบครัวนะคะ เป็นผู้ให้ แล้วคุณก็จะได้รับในสิ่งที่คุณให้นั่นเองนะ ชาวราศีธนูเนี่ย หลายๆคน ยกย่องคุณนะคะ ในคุณงามความดีของคุณนั่นเองนะ ในไพ่ที่ดีมากๆนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่ง อายุความรู้สึกนึกคิด สิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่เผชิญอยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าสุขภาพร่างกายนะ คุณได้ไพ่อะไร ชาวราศี ธนู โอ้ ชาวราศีธนูหลายๆคนนะคะ คิดว่าอยากจะมีคู่เรียงเคียงหมอน คิดว่าอยากจะมีใครเป็นคู่ครองคนรักที่ดีสักคน อันนี้คือในกรณีที่คุณแบบยังโสดอยู่นะคะ หรือถ้าใครแต่งงานแล้ว แสดงว่าคุณกับเขาเนี่ย เป็นคู่เรียงเคียงหมอนกัน เป็นเนื้อคู่กัน นะ ชาวราศีธนูนะคะ คนโสดก็คิดอยากจะเจอคู่รักคู่ครองคนรักที่ดีที่ใช่นะคะ คู่เรียงเทียงหมอนที่ดีนะคะ จะเจอคนที่ดีจะเจอคนที่ใช่นะคะ เป็น คู่บุญวาสนาของคุณนะคะ ชาว ราศีธนูนะ อ่ะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมีความเจริญก้าวหน้าอวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณได้ไพ่อะไร โอ้ ชาวราศีธนูหลายๆคนทำงานอยู่ต่างประเทศได้ด้วยนะ นะคะ ทำงานอยู่ในต่างประเทศนะ หรืออาจจะอยู่แบบทางโซนยุโรปก็ได้ หรือว่าอยู่ทางโซน เอ่อ อเมริกาก็ได้นะคะ หรือว่าอยู่ประเทศอังกฤษเลยก็ได้ เออ ทำงานอยู่ที่นั่นนะคะ เป็นคนที่ จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงในเรื่องของการงานนะ ชาวราศีธนูนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ รวมถึงตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีบุคลิกดีนะคะ ใช้ของดีใช้ของแพงใช้ของแบรนด์นะ ชาวราศีธนูนะคะ อันนี้คือเป็นบุคลิกลักษณะของคุณนะ คุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงในต่างถิ่นแดนไกลได้ หรือ คุณมีชื่อเสียงในบริษัทข้ามชาตินั่นเองนะคะ ชาวราศีธนูหลายๆคนนะ ประสบความสำเร็จใน ปักหลังเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อยากได้อะไรก็ได้นะคะ อยากซื้ออะไรก็ซื้อ เออ นะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น ค่อนข้างที่จะเด่นดังในสายงานนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งสี ความมีชื่อเสียง เสน่ห์เมตตามหานิยมโชคลาภทรัพย์สินเงินทองได้ไพ่อะไร โอ้ ชาวราศีธนู นะคะ คุณมีโชคมีลาภจากคู่ครองคนรักให้โชค นะคะ หรือคุณจะได้โชคลาภจากคนที่คุณรัก นะคะ ไม่ว่าจะเป็น สามีหรือว่าภรรยานะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ คุณพ่อคุณแม่คุณก็ได้ นะ คุณจะได้โชคลาภจากคนที่คุณรักนะคะ ชาว ราศีธนู คุณดูเลขหน้าไพ่นะคะ มีโชคลาภจากคนรัก คู่ครองคนรักให้โชคนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยจะมีโชคทางด้านความรักนั่นเอง จะได้พบเจอคู่แท้ ที่อยู่ไปจนแก่จนเฒ่าก็ได้นะคะ ชาวราศีธนูนะมาในจังหวะนี้นะ นะคะ ผู้สูงวัยให้โชคคุณนะ ชาวธนูนะ ผู้สูงวัยคนที่คุณรัก ให้โชคนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมูลละ อดีตนะ ที่ผ่านมา ทรัพย์สมบัติที่คุณสะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคุณได้ไพ่อะไร ชาวราศีธนูคุณค่อนข้างบางครั้งคุณเป็นคนที่มีความคิดทั้งด้านบวกและลบในตัวเอง คือบางคนเนี่ยเป็นคนสองบุคลิกก็ได้ นะ เป็นคนที่มีความคอนทราสต์ในตัวเองอะ ขัดแย้งกันในตัวเองนะคะ นะ เดี๋ยวก็อย่างนั้น เดี๋ยวก็อย่างนี้เนี่ยนะคะ อารมณ์คุณแบบมักจะเปลี่ยนแปลงไปมานะคะตัวตนของคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดง่ายก็ได้ นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีความเป็นอารมณ์สองขั้ว ได้ด้วยเช่นกัน นะคะ ชาวราศีธนูนะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งอุตสาหะ ความเพียรพยายาม ความมี passion นะคะ ความคิด create สร้างสรรค์ คุณได้ไพ่อะไร โอ้โห ชาวราศีธนูนะคะ ไพ่พญาครุฑนี่คือความประสบความสำเร็จ อำนาจวาสนาบารมี ความเพียรของคุณจะนำพาคุณประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ นะ มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในวงกว้าง นะคะ จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นนะ ล้วนแล้วแต่เป็นความพยายามของคุณด้วยนะคะ ความพยายามของคุณนะจะค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากในช่วง ปักหลังเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีธนูนะ แล้วไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงในเรื่องของเงินทอง เงินสด นะคะ หมายถึงในเรื่องของบารมีนะ ชาวราศีธนูนะคะ ค่อนข้างที่จะ มีความประสบความสำเร็จนะคะ เป็นที่รู้จักมากขึ้น เป็นวงกว้าง ชื่อเสียง นะคะ โด่งดังมากยิ่งขึ้นนะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่ง มนตรีผู้หลักผู้ใหญ่ คนช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม คุณได้ไพ่อะไร โอ้โห ชาวราศีธนูนะคะ ทรัพย์สินเงินทองมั่งคั่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคคุณนะ ชาวราศีธนูเงินทองไหลมาเทมามากๆ เงินแบบว่าพุ่งเข้าหาคุณเลยนะ ได้จากผู้ใหญ่ นะคะ ถ้าจะเป็นในเรื่องของการงานเขาก็ดันคุณสุดชีวิตเลยอะนะคะ คือแบบอวยคุณมากเลยเนี่ย นะคะ อวยคุณสุดๆนะ ผลักดันคุณสุดชีวิต นะ คุณจะได้ลาภก้อนใหญ่ ทรัพย์สินเงินทองเนี่ย มหึมามหาศาลเลยเนี่ย ชาวธนู ร่ำรวยมหาศาลเลยนะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคนะ ชาวธนูนะคะ เป็นโชคใหญ่ได้ด้วย เจ็ดแปด โอ้ ทรัพย์สินเงินทองก้อนใหญ่ นะคะ บางคนอาจจะได้รับทรัพย์จากผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนอาจจะได้ทรัพย์สมบัติจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณจะได้รับทรัพย์สมบัติจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็ได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ด้วย นะคะ ชาวราศีธนู ร่ำรวยมากๆเลยนะ เดือนปักหลังนี้นะ ตำแหน่งสุดท้ายกาลกินี คนอิจฉาริษยา ขัดแข้งขัดขา นะคะ อุปสรรค คุณได้ไพ่อะไร ชาวราศีธนูนะคะ อุปสรรคของคุณนะ คนที่คอยขัดแข้งขัดขาคุณเนี่ย คือมันห่างไกลจากคุณมากๆนะคะ ถึงจะมีความอิจฉาริษยา หรือว่ามีความไม่ชอบคุณอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็เป็นอะไรที่มันทำไม่ได้แล้วอะ เออ ไม่มีอะไรทำอะไรคุณได้นะ นะคะ มันห่างกัน มันห่างไกลกันทุกทีทุกทีอะนะคะ ห่างไกลกันอาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานก็ได้ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ทำให้เขาทำอะไรคุณไม่ได้ เออ นะคะ มันห่างไกลกันจนทำอะไรคุณไม่ได้ คือมันเป็นลักษณะเขาเรียกว่ามันคนละชั้นน่ะ <laughs> เออ มันฝีมือคนละชั้น อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะ นะคะ นะ เขาทำอะไรคุณไม่ได้เลย มันห่างไกลกันลิบลับนะคะ ชาวราศีธนูนะ โอ้โห เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ความร่ำรวยนะคะ เงินทองจากผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นเดือนที่ดีของคุณนะ เรามาดูค่ะ ไพ่ยิปซีกันบ้างนะคะ ชาวราศีธนูการงานการเงินความรักของคุณเป็นยังไงนะคะ ชาวราศีธนูนะ ตัวตนเป็นเดอะมูนนะ พอๆกันกับใบไพ่ยูนิเวิร์สนะคะ เป็นคนที่แบบผ่านความทุกข์ผ่านความเจ็บปวดมาเยอะนะคะ ผ่านความจมดิ่ง ผ่านความเสียอกเสียใจ ผ่านความทุกข์ทรมานทางด้านจิตใจ โอ้ มาเยอะนะคะ รวมถึงคุณเป็นคนที่มี sixth sense เซนส์แม่น ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ โอ้โห Ten Pentacles นี่ไง ชาวราศีธนูลาภก้อนใหญ่นะ ลาภก้อนใหญ่มากๆนะคะ ทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สินเงินทอง คุณได้สิบเหรียญเลยนะ สิบเหรียญประกบหน้าเลยนะคะ ชาวธนู ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคได้ The Strength Devil มีวุฒิความเป็นผู้นำสูงด้วยนะคุณน่ะนะคะ The High Priestess Sixth Sense ลางสังหรณ์อะไรมาแบบเต็มๆนะ เดือนนี้นะคะ The Lover เสน่ห์ก็มานะคะ เสน่ห์เหลือล้นนะคะ The Chariot เนี่ย บางคนทำงานในต่างประเทศด้วยนะคะ โอ้โห Three Pentacles ชาวราศีธนูนะ ในเดือนนี้แบบสุดๆนะคุณน่ะนะคะ ช่วงปักหลังพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีธนู คุณเป็นคนที่แบบนั่นแหละ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ผ่านความผิดหวังเสียอกเสียใจน้อยเนื้อต่ำใจอะไรมาเยอะนะคะ รวมถึงตัวตนของคุณเนี่ย เป็นคนที่มี sixth sense ลางสังหรณ์ค่อนข้างที่จะแม่นยำในช่วงปักหลังเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ รวมถึงคนคุณเป็นคนที่มี เขาเรียกอะไรอะ มีจิตสัมผัส อ่า สามารถที่จะเชื่อมต่อกับในเรื่องของจิตวิญญาณอะไรอย่างนี้ได้อย่างแม่นยำนะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นึกถึงขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวนะ ในช่วงนี้นะ คุณค่อนข้างที่จะมี เอ่อ มี มี เขาเรียกว่า มี มีญาณ เออ มีญาณ มีแรงที่จะในเรื่องของการสื่อสารการติดต่อเนี่ยค่อนข้างแรงนะคะ ชาวราศีธนูในช่วงเดือนพฤศจิกนี้นะคะ ใครที่เป็นสายมู ใครที่เป็นสายขอพรตรงนี้นะคะ เซนส์คุณจะยิ่งแรงนะคะ หรือว่าแรงอธิษฐานของคุณเนี่ยจะสำฤทธิ์ผลนะคะ ชาวราศีธนูนะในช่วงเดือนนี้นะคะ อ่ะ เรามาดูค่ะ ชาวราศีธนูคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเงินการธนาคารอสังหาริมทรัพย์ property นะคะ ธุรกิจขนาดใหญ่นะคะ ธุรกิจที่อยู่ใน เอ่อ สายงานของทุนจดทะเบียนเยอะๆอ่ะนะคะ ยอดขายร้อยล้านสิบร้อยล้านพันล้านขึ้นเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ธุรกิจข้ามชาติด้วยนะคะ รวมถึงคนที่อยู่ในธุรกิจขนส่งด้วย โดดเด่นมากๆในช่วงนี้นะ งานคุณจะเยอะ งานคุณจะล้นมากๆ แล้วเงินจะแบบล้นทะลักเข้ามาหาคุณเลยนะคะ ชาวราศีธนูนะ เงินทองไหลมาเทมา รวมถึงคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการใช้คำพูด การเจรจา การติดต่อการพบปะ งานเซลล์ งานออนไลน์นะคะ ยอดขายดีมากๆ อย่างที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนะคะ ชาวราศีธนู นะคะ หรือคนที่อยู่ในสายงานแวดวงที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามศัลยกรรมตกแต่งนะคะ ยอดดีนะ ประกันด้วยนะคะ สายงานประกันนะ นะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นได้ลูกค้ารายใหญ่ด้วยเช่นกันนะคะ หรือคนที่อยู่ในธุรกิจงานผับบาร์ งานกลางคืน นะ งานฟรีแลนซ์ต่างๆอ่ะนะคะ บาร์โฮส อะไรอย่างเงี้ยนะ นะคะ สายงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน ความ need ความต้องการของบุคคลเป็นที่ตั้งอ่ะ เออ แบบยั่วกิเลสคนเนี่ย โอ้โห นะ คนที่อยู่ในราศีธนูนะคะ ยิ่งคุณทำงานที่อาศัยแบบรูปร่างหน้าตา นะคะ ความต้องการของผู้คนเนี่ย สินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไปกระตุ้นความอยากของคนเนี่ย ค่อนข้างที่จะ work มากๆ ขายดิบขายดี นะ ชาวราศีธนูมาดูในเรื่องของเงินทอง เงินทองไม่ต้องพูดถึงเลย คุณมีเกณฑ์รับทรัพย์เงินก้อนใหญ่มากๆนะคะ จากโชคลาภด้วยนะคะ รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคด้วย บางคนได้ทรัพย์สมบัติ บางคนขายบ้านได้ บางคนขายที่ขายทางได้ นะคะ บางคนได้รับมรดก นะ บางคนได้อาจจะได้จากเสน่หาก็ได้ เออ ตอนเดี๋ยวช่วงนี้เงินที่ได้จากเสน่หาค่อนข้างที่จะมาแรงนะ <laughs> เออ นะคะ ชาวราศีธนูคุณก็มีเกณฑ์ได้เงินอย่างนั้นด้วยนะ แบบเสน่หาได้ด้วยนะ มีเกณฑ์รับทรัพย์รับอะไรอย่างนี้นะ รวยโชคนะ ร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ รับทรัพย์ก้อนใหญ่ รับทรัพย์ก้อนโต มีโชคลาภจากความฝันให้โชคเลขบ้าน เลขรถ อืม นะคะ ชาวราศีธนูเป็นเดือนที่ค่อนข้างปังของคุณมากๆเลยนะ มาดูชาวราศีธนูในเรื่องของความรักค่ะ ชาวราศีธนูคนโสด คุณเสน่ห์ร้อนแรงมากในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหาคุณแบบเยอะ นะคะ จะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบมีทางเลือกตอนนี้คุณจะเลือกเขานะ คุณจะเป็นลักษณะเลือกได้อะนะคะ ไม่ดีคุณไม่เอาด้วย เออ ไม่ดีไม่เอานะคะ คุณจะพบเจอคนที่มีฐานะดีมั่งคั่งร่ำรวยได้นะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่ เอ่อ มีฐานะที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงมั่งคงนะคะ เขาอาจจะผ่านการมีแฟนมีครอบครัวมาแล้วเจ้าชู้อะไรอย่างนี้มาก่อน นะคะ แต่เขาก็จะหลงเสน่ห์คุณมากเลยเช่นกัน ชาวธนู นะ แต่ตอนนี้คุณจะเป็นฝ่ายที่แบบเลือกบ้างแล้วล่ะ นะ พบเจอ คนเข้ามาให้คุณเลือกได้นะคะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ชาวราศีธนูนะ ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ข่าวดีเกี่ยวกับทางด้านการเดินทางได้ด้วยนะคะ ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเช่นกันนะ ชาวราศีธนูคนที่มีแฟนแล้ว มีครอบครัวแล้วนะคะ คุณก็จะแบบว่า ค่อนข้างที่จะหลงเสน่ห์ซึ่งกันและกันน่ะ เออ นะ มันมี passion ซึ่งกันและกัน นะคะ บางทีคุณก็จะเป็นคนอารมณ์สองขั้ว นะคะ มีความแปรปรวนในตัวเองนะ เออ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ก็ซึ่งเป็นเสน่ห์ของคุณในการที่แบบทำให้ แฟนคุณชอบ หรือว่าทำให้สามีหรือว่าภรรยาคุณชอบ เป็นคนที่แบบเหวี่ยงเวียงขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงอ่ะ เออ นะคะ แต่ก็มีความรักกันดี มีความเข้าใจกันดี มี passion ต่อกันนะ นะ พอเจอกันก็ร้อนแรงอะไรประมาณนี้นะ ชาว ราศีธนูนะคะ คนโสดก็มีเกณฑ์แซบนะ ชาวธนูนะคะ ก็ต้องระวังนะ นะคะ ก็ต้องระวังตัวให้ดีๆนะคะ เขาอาจจะแบบว่าฮุบคุณไว้เลยก็ได้ <laughs> ไม่ให้คุณไปไหนนะ จับคุณเลยนะ เออ นะ อ่ะ ชาวราศีธนูนะคะ เป็นเดือนที่ดีของคุณนะคะ สิ่งที่ต้องระวัง ระวังในเรื่องของการเดินทางทางน้ำ นะคะ การเดินทางทางน้ำนะ หรือว่าความขึ้นลงของอารมณ์ ความ เอ่อ เหวี่ยงของฮอร์โมน เอ่อ ฮอร์โมน ฮอร์โมนไม่ค่อยคงที่นะคะ แล้วก็บางทีก็โกรธง่ายหายเร็วนะ การเดินทางทางน้ำระวังโกรธง่ายหายเร็ว หงุดหงิดจุกจิกนู่นนี่นั่นง่ายนะคะ ถ้าจุกจิกง่ายมันก็เลยจะทำให้เราแบบมีปากเสียงกับคู่ครองคนรักได้ง่ายนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการเดินทางด้วยการใช้รถใช้ถนนนะคะ เอ่อ แล้วก็ถ้าใครต้องการทำศัลยกรรมในเดือนนี้ถือว่าดีนะคะ ทำออกมาแล้วสวยแล้วก็รวยนะ แล้วก็ ดึงเสน่ห์เมตตามหานิยมมาหาคุณด้วยนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ก็ขอให้คุณร่ำรวยแบบที่ไพ่ขึ้นมาแจ้งข่าวบอกกล่าวนะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ